สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเก่ง FN Auto Car นะครับ วันนี้ก็พามาพบกับอีกหนึ่งบริการนะครับของทางร้านเรา นั่นก็คือบริการ นะฮะล้างนะครับล้างแอร์นะล้างระบบแอร์ในรถนะครับ นะฮะก็ก่อนทำการล้างนี่นะครับ ก็จะมีการ ต่อ ระบบไฟฟ้าตัวนี้ก่อนนะเพื่อเอามาใช้งานกับตัวนี่นะฮะเครื่องล้างนะ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นการล้างระบบแบบผ่านกล้องนะครับ แล้วก็นี่นะฮะ มีการถอดตัวพัดลมบาโวตัวนี้นะของระบบแอร์นี่นะฮะคือสภาพเดิมเนี่ยก็คือของลูกค้ายังเลอะเทอะอย่างนี้นะจากการใช้งานเดี๋ยวจะมีการทำการล้างก่อน นะครับเพื่อให้ทุกอย่างทำงาน ระบบมันดีขึ้นนะฮะนี่นะครับตัว อุปกรณ์นะฮะก็เดี๋ยวล้างนี่ก็จะผ่านตัวจากตัวกล้องอย่างนี้เลย นะครับเดี๋ยวเรามาชมขั้นตอนกันต่อนะครับว่าวิธีการจะทำยังไงต่อนะครับโอเค นี่นะครับต่อมานะครับในส่วนของการเตรียมเครื่องนะฮะล้างก็จะมีการเติมน้ำนะครับเข้ามาในตัวเครื่องก่อน นะครับแล้วก็จะปริมาณน้ำที่จะใช้อยู่ประมาณ 7-8 ลิตร นะครับ นะฮะ เสร็จแล้ว นี่นะครับ ก็จะทำการต่อท่อ นะฮะสอดเข้าไปข้างในอย่างนี้ นะครับ เพื่อทำการแย่เข้าไปในตัวระบบ ทำการล้าง นะฮะ
น้ำ
นะครับ
ไหลข้างใต้
แล้วน้ำนี่ก็คือจะไหลออกทางใต้นี้ นะครับ นี่นะฮะ จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะ ขั้นตอนนะครับก็จะอยู่ประมาณอย่างนี้ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าทำการตรวจเช็คก็คือเดี๋ยวจะดูผ่านทาง หน้ากล้อง ตรงนี้อีกทีหนึ่งที่ทางช่างถืออยู่ นะครับเพื่อเช็คความเรียบร้อยของภายในที่ทำการล้างนะครับ รถ นะฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็ บริการนี้นะฮะรองรับใช้ได้กับรถทุกรุ่นเลย นะครับ นี่นะครับก็ให้เห็นนะภาพจากกล้องนะครับตัวนี้นะฮะก็ต่อเข้ากับกล้องในรถได้นะดูนี่นะครับ ในส่วนของทำการทำความสะอาด นะฮะล้าง นะครับ เข้าไปในส่วนของที่เป็นระบบคอมเพรสเซอร์แอร์เลยใช่ไหมครับ
คอยเย็นครับ
คอยเย็นด้วยนะครับนี่ นะฮะ
นี่เราก็จะล้างหลังจากล้างคอยเย็นแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปล้างคอยร้อนแผงนั้นนะ
ครับเนี่ยนะฮะ วิธีนี้ก็จะสะดวกนะครับทำให้การล้างเนี่ยมันเข้าไปใน จุดที่มันลึก ที่เรา มองไม่เห็น ได้ด้วยแบบรับรองว่าสะอาดแน่นอนนะครับในระบบโอเคครับ ครับโอเค นะฮะลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับจะทำการล้าง แอร์นะครับกับระบบอย่างนี้ถ้าพูดง่ายๆเหมือนเป็นระบบปิดนะก็คือเป็นใช้เครื่องผ่านกล้องนะครับล้างระบบภายในทั้งหมด นะฮะสนใจอย่างนี้ก็ติดต่อมาหาเราได้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ เก๋งรถกระบะรถตู้นะครับ ทางเราก็มีบริการหมดนะครับวิธีการล้างอย่างนี้คือรถไม่ช้ำนะครับถอดออกมาแค่บางส่วน นะฮะในการทำความสะอาดนะครับแล้วก็ล้างระบบตัวนี้ นะครับ ก็รับรองเลยว่าแอร์คุณจะกลับมาเย็นฉ่ำแน่นอนนะฮะโอเคครับไว้เดี๋ยวข้างหน้าถ้ามีสินค้าหรือผลิตภัณฑ์บริการอะไรใหม่ๆเราจะมานำเสนอให้คุณลูกค้าได้ชมกันอีกครั้งนี้ขอตัวไปก่อนยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณครับ